ตั้งสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ฟังธรรม ตั้งมั่น อยู่กับร่างกายอยู่กับจิตใจ ตลอดกาลเวลาทุกเมื่อ การมีชีวิต เป็นอยู่ด้วย การภาวนานั้น ตลอดชั่วชีวิตนี้นั้น หากบุคคลใด เข้าใจความหมายข้อนี้ได้ลึกซึ้ง เรียกว่าคนนั้นแหละ เหมาะสมที่จะ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน บรรลุธรรมได้ ไม่ขั้นใดก็ขั้นหนึ่งนั่นแหละ เป็นอยู่ด้วยการภาวนาไม่ใช่ว่า จะมาเข้าใจแค่เพียงว่าเป็นอยู่ด้วยการภาวนาชั่วคราวเท่านั้น ต้องเข้าใจความหมายให้ลึกซึ้ง ถึงการเป็นอยู่ด้วยการภาวนา ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกตลอดชั่วชีวิตนี้ จนกว่าว่าชีวิตร่างกายนี้ จะหมดสิ้นลมหายใจไปนั่นแหละ แล้วจิตใจของเราก็ ลาจากสังขารร่างกายนี้ไปในที่สุด เวลา ชั่วขณะลมหายใจหมดสุดท้าย จิตใจของเรา จะลาจากสังขารร่างกายนี้ไป ก็ลาจากสังขารร่างกายนี้ไป ด้วยอำนาจของ สติภาวนาสัมปชัญญะภาวนา สมาธิภาวนาปัญญาภาวนาละวางอารมณ์กิเลส ปล่อยวางขันธ์ห้า ตลอดเวลา ทุกขณะที่ลมหายใจ กำลังจะหมดสิ้นไปนั่นแหละ ฉะนั้น การเข้าใจความหมายของคำว่าเป็นอยู่ด้วยการภาวนาตลอดชั่วชีวิตเนี้ย เป็นอยู่ด้วยการภาวนาทุกๆวัน ทุกลมหายใจเข้าออก ทุกๆอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน นอกจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิไปแล้ว วันทั้งวันเราก็เป็นอยู่ด้วยการเจริญภาวนา ในทุกๆอิริยาบถด้วย เจริญสติภาวนา สัมปชัญญะภาวนาปัญญาภาวนา กำหนดรู้อารมณ์กิเลส ขันธ์ห้าเสมอ กำหนดรู้ด้วยการพิจารณา จึงจะรู้แจ้งได้ ขณะปัจจุบันนี้เป็นต้น เป็นอยู่ด้วยการภาวนาปัจจุบันนี้ นั่งสมาธิก็ นั่งองอาจกล้าหาญเสมอ ตั้งกายตรงศีรษะตรงทุกส่วน มีความมั่นอกมั่นใจ แบบชนิดที่เรียกว่า ไม่หวั่นไหวต่อมารเลยอะ มารคือความง่วงเหงาหานอนเป็นต้น ไม่หวั่นไหว แล้วไม่ปล่อยให้มันครอบงำกายครอบงำจิต ของเราได้เลย เราทำได้ไหมล่ะ ทำได้ดีขนาดไหน หรือทำแบบขอไปที ขนาดเพิ่งนั่งโยกๆเอาละ เริ่มจะสั่นคลอนละ เริ่มจะโยกไปโยกมาแล้ว อันนั้นเรียกว่า ความรับผิดชอบตัวเองนี้ ยังไม่ดีพอ เมื่อความรับผิดชอบยังไม่ดีพอเช่นนั้นแล้ว เราจะไปหวังผลดีเลิศบรรลุธรรม มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็ขนาดเพิ่งนั่งเองอ่ะ ก็ยังทำท่าจะสั่นคลอนโยก ทำท่าจะ เสียศูนย์เลย เวลาคนเราเนี่ยจิตใจมัน หลับในเนี่ย มันก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยร่างปล่อยวางร่างกายหมด ร่างกายก็จะเริ่มเสียศูนย์ละ เริ่มโยกไปโยกมาเริ่มหัวทิ่มหัวตำละ ทั้งที่เพิ่งนั่ง ถ้านั่งไปนานๆแล้ว ไปอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเริ่มนั่งหรือนั่งไปนานๆก็ตาม การที่ปล่อยให้ความง่วงเหงาหานอนครอบงำได้นั้นน่ะ ไม่ดีทั้งนั้น ไม่ดีทั้งนั้นเลย พระธรรมท่านไม่ได้สอน ไว้นะ ท่านไม่ได้สอนไว้ว่าเป็นการดีนะ แต่ท่านสอนให้เราแก้ไขปรับปรุง ให้รู้จัก ปราบความง่วง ที่มันลกสมองนี้ให้ได้ ลกจิตใจนี้ให้ได้ ในขณะนั่งบัลลังก์สมาธินั่นน่ะ เพราะชั่วโมงที่เรานั่งบัลลังก์สมาธิ ไม่ใช่ชั่วโมงที่เราจะ มามัวมาหลับไหล เพราะมันไม่ใช่ชั่วโมงนอนน่ะ ถ้าหากว่า เป็นชั่วโมงนอนนั้นก็ ไปอย่างหนึ่ง นี่ไม่ใช่ชั่วโมงนอนเลยอ่ะ ความเข้มแข็งเนี่ยไปไหนหมด อุบายธรรมเนี่ยท่านบอกกล่าวมาเท่าไหร่ล่ะ ไม่รู้จักน้อมมากำหนด ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้น เป็นอยู่ด้วยการภาวนาเนี่ยตลอดเวลาทุก เวลานาทีเนี่ย ในปัจจุบันนี้ขณะนี้เป็นต้น ชั่วโมงนี้เป็นต้น และเมื่อเลิกจากการ เดินโยกมนั่งสมาธินี้ไปแล้ว ในวันทั้งวัน ก็ต้องรู้จักฝึกฝนฝึกปรือตนเอง ให้เป็นผู้เจริญสติภาวนา สัมปชัญญะภาวนาปัญญาภาวนาอยู่ที่กายที่ใจนั้น อย่างต่อเนื่องไปให้ได้ สำรวจตัวเองให้ดี ความรับรู้มันชัดไหม รับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย ชัดเจนไหม หรือเราชอบหลับไหลเราก็ตั้งสติ ให้เต็มเปี่ยมที่ใบหน้าพร้อมลมกระทบปลายจมูกเนี่ย มันง่ายก็บอกแล้วไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าเราตั้งสติรับรู้ เต็มเปี่ยมที่ใบหน้าพร้อมลมกระทบปลายจมูกให้ชัดๆเนี่ย พร้อมกับมีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายคู่กันไปเช่นนั้นน่ะ หากเราทำได้อย่างนั้นต่อเนื่องเนี่ยนะ ความง่วงมันก็หายหมด ใจมันก็เบิกบานเป็นสมาธิ แล้วเราก็ไม่ต้องไปอิงอาศัยที่จะต้องเอาน้ำมาลูบหน้าหรือเอาไม้มาแยงหู เพื่อแก้ความง่วงหรือจะเอาอะไร มาทาตาเนี่ย ไม่จำเป็นเลย แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้น สำหรับคนอ่อนแออย่างเราไง คนอ่อนแออย่างเราอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องเอาน้ำลูบหน้าบ้างเอาไม้ปั่นหูบ้าง หนักไปกว่านี้ก็คือเอายาหม่องมาป้ายตาไปเลยอยากนั่งหลับนึก มันก็ยังดี เพื่อจะได้แก้ไขความง่วง เพื่อจะได้นั่งกำหนดสติภาวนาต่อไป กำหนดสมาธิปัญญาภาวนาต่อไปนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ดีดี ดีสำหรับคนที่ไม่เข้มแข็งอย่างเราให้จำไว้ เมื่อเรารู้ตัวเองว่าไม่เข้มแข็งก็ต้องทำแบบนั้นแหละ ถูกต้องนะ จำไว้ พอเรามันอ่อนหัดเหลือเกิน อ่อนแอเหลือเกิน จะให้กำหนดสติเพียวๆ ดับความง่วงเพียวๆด้วยธรรมะล้วนๆด้วยสติล้วนๆสมาธิล้วนๆปัญญาล้วนๆความรู้ตัวล้วนๆก็ ไม่สามารถที่จะดับนิวรณ์ห้า ดับความง่วง ด้วยอำนาจของธรรมะล้วนๆได้ เราก็ต้องไปพึ่งพาอาศัย เอาไม้แยงหูบ้าง เอาน้ำ ลูบหน้าบ้าง ลูบศีรษะบ้าง เอายาหม่องป้ายตาบ้าง บางครั้งเนี่ย อันนั้นเรียกว่าสาหัส ขั้นสาหัส ไอ้ที่เราต้องเอายาหม่องป้ายตากันนั่นเลยขั้นสาหัส ขั้นที่เรียกว่าบังคับตัวเองไม่ได้ เอาตัวเองไม่อยู่ ไม่มีปัญญาที่จะกำหนดจิตดับความง่วงโดยตรง ไม่มีปัญญาที่จะ กำหนดสติสมาธิปัญญาดับความง่วงโดยตรงอ่ะคือเราไม่มีปัญญาที่จะดับมันโดยตรงได้ด้วยอำนาจสติสมาธิปัญญานั้น เราก็เลย ต้องไปใช้ ยาหม่องป้ายตาบ้างอะไรบ้าง มันก็ยังดีนะ มันยังดีกว่าเราไปนอนหรือมันก็ยังดีกว่าที่เราจะไปปล่อยให้มันนั่งหัวทิ่มหัวตำนั่งหลับ มันดีอยู่แล้ว มันดีสำหรับคนอ่อนแอ คนอ่อนแอสำหรับเรา ดีกว่าไปนอน มันก็ยังดีมันก็ต้องบางทีก็ต้องใช้ อย่างนั้นไปก่อน ก็ไม่เป็นไร ต่อเมื่อเราเข้มแข็งแล้ว หรือว่าเราลองฝึกหัดให้เข้มแข็ง ตั้งสติเพียวๆเลยรับรู้ไว้ที่ลมกระทบปลายจมูกให้ชัด ทำความรู้สึกเต็มเปี่ยม ที่ใบหน้าเนื้อหนังกระดูกนั้นตลอดเวลา พร้อมกับลมกระทบปลายจมูกให้ชัดเจนตลอดเวลานั้น แผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั่วร่างตลอดเวลา ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเมื่อสติเราชัดเจนสัมปชัญญะเราชัดเจนอยู่อย่างนั้น ความง่วง มันจะอยู่ในสมองไม่ได้มันจะดับทันที ขอให้สติต่อเนื่องความเพียรต่อเนื่อง สัมปชัญญะของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน สตินั้นให้ชัดเจน ต่อเมื่อเราทำไปแล้วเอาอีก ไม่ได้เรื่องอีก ก็บางทีก็ อาจจะต้องเอาไม้ปั่นหูเหมือนเดิมเอาน้ำลูบหน้าเหมือนเดิมหรือไม่ก็เอายาหม่องป้ายตามันไป เพื่อให้มันตื่น ก็ยังดีกว่าเราไปปล่อยมันนั่งหลับไหลนั่งหัวทิ่มหัวตำนะ เอาเถอะ ได้แบบไหนก็เอา ดีทั้งนั้นแหละ ดีกว่าไปนอนหลับดีกว่าปล่อยให้มันนั่งหัวทิ่มหัวตำ ดีกว่าปล่อยมันนั่งหลับ เมื่อเรานั่งไม่หลับเนี่ย หากเรา นั่งไม่หลับเนี่ย โอกาสที่เราจะบรรลุธรรมเนี่ย บรรลุธรรมบรรลุสภาวะธรรมในขันธ์ห้าในจิตดั้งเดิมแท้แห่งตนนั้นน่ะ มันก็มีสูง บรรลุสติปัญญา บรรลุถึงปัญญาวิมุตติ รู้แจ้งกายรู้แจ้ง เวทนาความรู้สึกนึกคิด รู้แจ้งความสุขความทุกข์ในกายในใจ รู้แจ้งความรู้สึก ที่เป็นบุญเป็นบาปในใจนั้น รู้แจ้ง โอกาสที่เราจะเข้าถึงปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติเนี่ยมันก็มีสูงทั้งนั้นแหละ ได้ทั้งนั้น แล้วมันก็จะได้ประโยชน์เต็มที่ ถ้าหากเรา ไม่หลับ แต่ถ้าหลับล่ะ หมดโอกาสเลยอ่ะ หากว่าเรา มัวแต่นั่งหลับไหลเนี่ย หมดโอกาสเลย มัวแต่นั่งหลับไหลคนนั่งหลับ นอนหลับคนตายบรรลุธรรมไม่ได้ คนที่ตื่นตัวเต็มที่เท่านั้น ตื่นตัวเต็มที่ อยู่ด้วยสติภาวนาสัมปชัญญะภาวนาตลอดเวลานั้นเท่านั้น คนนั้นถึงจะมีโอกาส บรรลุมรรคผลนิพพานได้บรรลุธรรมได้เข้าถึงธรรมได้ รู้แจ้งได้ รู้แจ้งในความหลับไหลเนี่ยไม่มีหรอกมีแต่ความฝัน มีแต่ความฝันลมๆแรงๆนั่นแหละ นั่งเคลิ้มนั่งหลับ หรือนั่งฝัน นอนหลับฝันนั่งหลับฝันพอๆกัน มีภาพนิมิตมาปรากฏ ก็หวานฉ่ำเลยถ้าเป็นเรื่องความรักเรื่องราคะเรื่องความรักเนี่ย มันก็หวานฉ่ำเลยอะ เคลิ้มไปในภาพนิมิตอะ ในขณะฝัน นอนฝันก็ดีนั่งฝันก็ดี ใจมันมีความยึดมั่นถ้าหากว่า จิตมันกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยหรือมันนั่งหลับเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดภาพนิมิตขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นภาพนิมิต เรื่องความรักเรื่องความใคร่ จิตเนี่ยเคลิ้มไปเลยอะ เพราะจิตดวงนี้ยังมีอาสวะกิเลสอยู่ เวลามันเคลิ้มไปในภาพนิมิตเนี่ย มันจะรู้สึกมีความสุขมาก มันมีความสุขแบบคนหลงนั่นแหละ แบบอมตะเลย แล้วจิตเนี่ย พอเวลาสะดุ้งตัวเนี่ยรู้ตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ตื่นจากความหลับขึ้นมาแล้วเนี่ยตื่นจากการนั่งหลับขึ้นมาแล้ว หรือไม่ก็ ตื่นจากการนอนหลับมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันไปฝันนิมิตเห็น ภาพคนที่เราเคยรัก เคยผูกพัน ในเรื่องราคะพิศวาสน่ะ เวลานอนตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย หรือว่าเวลาตื่นตัวขึ้นมาจากการนั่งหลับมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันไปนิมิต ถึงภาพคนที่เราเคยรัก ผูกพันในเรื่องราคะความกำหนัดยินดีนั้นน่ะ พอเวลาเราสะดุ้งตื่นตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเคลิ้มเลยจิตเนี่ย มันจะถือ มัน จิตนี้มันมักจะถือเป็นจริงเป็นจังยึดมั่น เคลิ้มไป ขาดสติสัมปชัญญะไปพักหนึ่ง กว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่า มันเป็นความฝัน แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย แล้วบางทีมันอาจจะคิดไปว่า คนนั้นคนนี้ เป็นบุพเพสันนิวาสของตน มันก็คิดไปได้ทั้งนั้นแหละ จิตใจมันหลงมันเคลิ้ม จิตใจมันละเอียดอ่อนน่ะมันหลงไปอย่างนั้นน่ะมันหลงได้ทั้งนั้นน่ะ ซึ่งนั่นมันไม่ใช่ของดีเลย ของดีคือสติเนี่ยคือความรู้ตัวเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายอยู่กับจิตใจของตนตลอดเวลาเนี่ย สติสัมปชัญญะเต็มเปี่ยมอยู่ที่ร่างกาย อยู่ที่จิตใจของตนตลอดเวลานี่แหละของดีมันอยู่ตรงนี้ แล้วขณะปัจจุบันนี้ล่ะมันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นยังไงล่ะ มันชัดเจนดีไหมล่ะสติ นั่งหลับเป็นอาจินน่ะ เหมือนกับนอนหลับเป็นอาจินเลยอ่ะ นอนหลับเป็นอาจินทุกวันก็ยังไม่พอนะ นั่งหลับเป็นอาจินอีก แล้วผู้ปฏิบัติ จะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดี ขึ้นมาได้อย่างไรกันล่ะ เป็นไปไม่ได้ นี่เรียกว่าประมาทตายใจ ประมาทนอนใจ พุทธะของเราเมื่อไหร่มันจะสว่างไสวขึ้นมาได้ล่ะ มันก็อัสดงตลอดไปนั่นแหละอัสดงก็คือมันตะวันมันตกดินน่ะ ดวงใจของเราเนี่ยพุทธะดั้งเดิมแท้ของเราเนี่ย มันก็จมสิ จมอยู่ในอำนาจของนิวรณ์ห้าของความง่วงต่อไปนั่นแหละ มันจะสว่างขึ้นมาได้ยังไงอะ มันก็ไม่ได้ ก็ความเพียรพยายามของเราเนี่ย มันมีน้อยเหลือเกิน ความเพียรเนี่ยมันมีน้อยเหลือเกิน ฉะนั้น หัวใจที่เข้มแข็งเท่านั้นน่ะ จึงจะไปพระนิพพานนั้นได้การเป็นอยู่ ด้วยการภาวนาตลอดเวลา และตลอดไป ตลอดชั่วชีวิตนี้จะหาไม่นั่นแหละ การเป็นอยู่ด้วยการภาวนา การเป็นอยู่ด้วยการเจริญสติภาวนาไว้ที่กายที่ใจ การเป็นอยู่ด้วยการเจริญสติภาวนาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนี้ การเป็นอยู่ด้วยการเจริญสัมปชัญญะภาวนา รู้ตัวทั่วพร้อม ไว้ที่ร่างกายเสมอเสมอตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเช่นนั้น ยกเว้นเวลาหลับเท่านั้น เวลารู้สึกตัว ในยามเช้า เปิดเปลือกตาขึ้นมาดูโลก ก็รีบรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายทันที ให้ต่อเนื่องกันไปทั้งวันนั่นแหละ เป็นอยู่ด้วยการเจริญสัมปชัญญะภาวนาสติภาวนา ให้ต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนั้น ตลอดชั่วชีวิตนี้จะหาไม่ จนกว่าว่าลมหายใจนี้จะหมดไปนั่นแหละ เราถึงจะไม่เสียชาติเกิดอย่างแท้จริง ในการที่เราได้เกิดมา พบกับ พระธรรมคำสั่งสอน พบกับพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้น ให้มันลึกซึ้ง ถึงความหมายของคำว่าเป็นอยู่ด้วยการภาวนาตลอดกาลเวลา ตลอดกาลเวลาขณะที่เรานั่งบัลลังก์สมาธิและเดินโยกม และเมื่อเลิกจากการเดินโยกมนั่งสมาธิไปแล้ว ก็เป็นอยู่ด้วยการภาวนาต่อไป เป็นอยู่ด้วยการเจริญสติภาวนาสมาธิปัญญาภาวนาสัมปชัญญะภาวนา ภาวนาไว้ที่กายที่ใจนั้นตลอดเวลานั้น จนกว่าจะถึงเวลาหลับเข้านอนนั่นแหละ วันและคืนผ่านไป ก็ให้มันผ่านไปด้วยอาการ ที่เราเป็นอยู่ด้วยการภาวนานั่นแหละทุกๆวัน จนกว่าจะถึงวันตายลาจากโลกนี้ไป นั่นคือความดีงามอย่างยิ่ง ตามสายทางของพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรัพย์ทางโลกนั้น ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนจริงๆบุคคลจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขขนาดไหนล่ะ ทรัพย์ทางโลกอ่ะ เวลาดูที่คนเขารวยมากเลย บ้านเขาสร้างดีมากเลยใหญ่โตโอโถง เวลาไฟไหม้เข้าไปเนี่ยดับไม่ทันนะ ไฟนี้จะเผาผลาญมอดไหม้ทั้งหลังคิดดูดิ บ้านดีราคาแพงมาก คิดดูเอาแล้วกัน เวลาเจอไฟไหม้ เจออัคคีไฟเข้าไป ทรัพย์ทางโลกไม่เหลือคิดดูดิอย่างดีแล้วเจ้าของบ้านไม่ตายอ่ะ แต่ถ้าเจ้าของบ้านตายแล้วเสร็จเลย แต่ถ้าชีวิตยังอยู่ล่ะ ทีนี้ชีวิตไม่ตายเนี่ย แม้ทรัพย์ทางโลกมันจะพินาศไปก็ตามนะ แม้ทรัพย์ทางโลกมันจะพินาศไปก็ตามเพราะอัคคีภัยเช่นนั้น ไม่บ้านเรางี้เป็นต้น แต่ถ้าหากว่าชีวิตของเรายังมีอยู่เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปเศร้าโศกเสียใจอะไรทั้งนั้นแหละ เราควรที่จะ ในข้อนี้อยากจะให้รู้ไว้ว่าการแสวงหาอริยทรัพย์เนี่ย ประเสริฐสุด อริยทรัพย์แสวงหาได้ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นแหละ แล้วถ้าใจของเรา พรั่งพร้อมไปด้วยอริยทรัพย์แล้วเนี่ย อริยทรัพย์เนี่ย ไฟไม่สามารถที่จะมอดไหม้ได้ ไฟ ไม่สามารถที่จะมาล้างผลาญมอดไหม้ได้ อริยทรัพย์ภายใน คือจิตที่ประกอบไปด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา หรือจิตที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานทุกขั้นทุกภูมิ จิตที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานทุกขั้นทุกภูมินี่แหละ เรียกว่าจิตนั้นมีอริยทรัพย์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ฝึกฝน ที่จะให้ใจของเราเนี่ย ให้เกิดอริยทรัพย์ ขึ้นมาให้ได้ เพราะฉะนั้น ทรัพย์ทางโลกเนี่ยก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แต่อริยทรัพย์ ภายในจิตใจเนี่ย บุคคลใดหมั่นสร้างให้เกิดขึ้นได้แล้ว ตามพระธรรมคำสั่งสอนนั้น อริยทรัพย์นี้จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ส่วนทรัพย์ทางโลกเนี่ยเราจะต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ต่อไป ทรัพย์ทางโลก ทิ้งไว้ให้คนอื่นต่อไป แม้เราจะแสวงหามาเงินทองล้นฟ้า เมื่อความตายมาถึงแล้วเนี่ย เราก็เอามันไปไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม ปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นความอ่อนแอของเราไหม เห็นความไม่เข้มแข็งของเราไหมล่ะ คนเรามันต้องรู้ตนเห็นตน เราถึงจะปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้นมาได้ หากคนเราไม่รู้ตนเห็นตนแล้วจะปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้นไม่ได้ หากใจคนเราไม่รู้ตนไม่รู้กายเห็นกายแล้วจะทำลายกิเลส ในกายไม่ได้ หากใจคนเราไม่รู้กาย ไม่รู้แจ้ง เห็นเวทนาในกายในใจนั้น จะทำลายอุปทานความยึดมั่นในเวทนานั้นไม่ได้ หากคนใดไม่รู้ไม่เห็นแจ้งความรู้สึกนึกคิดทั้งปวง ใจ จะหลุดพ้นไม่ได้ ใจจะเป็นพุทธะไม่ได้ อิสรภาพรู้ตื่นเบิกบานไม่ได้ แต่ถ้าใจใดรู้แจ้ง กายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตความคิดในความคิดได้ ใจดวงนั้นจะเข้าถึง พุทธภาวะวิมุตติธรรม ในระดับพระโสดาบันเป็นต้นไป แล้วถ้าหากเราไม่เห็นความง่วง ไม่รู้จักความง่วงไม่เห็นความง่วง ไม่รู้ตัวทั่วพร้อมให้ชัด ไม่กำหนดสติ ให้เต็มเปี่ยมที่ใบหน้าให้ชัด ไม่กำหนดสติ รับรู้ลมกระทบปลายจมูกให้ชัด มันก็ไม่มีวันที่เราจะแก้ไขความง่วงได้ เราก็ต้องถูกความง่วงครอบงำต่อไปนั่นแหละ ฉะนั้น การเป็นอยู่ด้วยการภาวนาตลอดกาลเวลา เมื่อเลิกไปแล้วก็ให้ทบทวน ภาวนาต่อไป จนกว่าจะถึงเวลาหลับของเรา ตั้งสติสัมปชัญญะ เอวังพอสมควร ไปเลิก อย่าไปเลิกตั้งสติตั้งสัมปชัญญะให้ตั้งสติตั้งความรู้ตัวต่อไป